พยายามที่จะแสดงธาตุแท้ออกมานะครับ ซึ่งเขาทำมันเป็นปัญหาส่วนตัว นะ คุณไปด่าแม่เขา คุณไปนี้เขา หรือตัวคุณเองไปทำอะไรแล้วเขาเห็นว่ามันไม่ชอบมาพากล เขาก็เลยไปร้องเรียน คุณแฟร์กันหน่อย คุณร้องเรียนคนอื่นมามากแล้ว แสดงว่าตัวคุณไม่ใช่คนดีจริง แค่นั้นเอง ถ้าคุณดีจริงจะมีจุดไหนให้เขาร้องเรียน เขาจับประเด็นได้แล้ว เขาจับโป๊ะได้แล้ว พวกคุณก็อยู่ยาก นะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณบริสุทธิ์ คุณก็ต้องไม่ต้องไปโกรธเกลียดใคร คุณไปว่าสามคนนี้เป็นหมา แค่นี้คุณก็ไม่ใช่คนแล้ว นะฮะ คนอย่างคุณเนี่ยเป็นอะไรอ่ะ ถ้าสามคนเป็นหมา คนอย่างคุณจะเป็นอะไร สามตัวเนี่ย สามตัวเนี่ย ระหว่างวัดสามคนของผมกับสามคนของคุณเนี่ย ใครดีกว่ากัน นะครับ อย่าไปด่า อย่าไปว่าเขาเลย ว่าเขาเป็นหมาแล้วก็เป็นหมาของอะไรกับลุงพลเหรอ คุณได้เงินได้ทองจากลุงพลมาเยอะ นะ คุณโกรธเกลียดอะไรเขา นะฮะ ได้ข่าวว่าคุณเรียกว่าหน้าเสียถอดสีกันหมดแล้วนะ ผมจึงใช้คำว่า คุณเจอของจริงอะ เจอสักครั้ง ผมเคยพูดมานานแล้วว่า คนอย่างคุณเนี่ย ต้องเจอคนนิรนาม รู้หรือยังว่าคุณกำลังสู้กับใคร ผมพูดนานแล้ว เสือกคิดว่าตัวเองเก่ง นะครับ เป็นไงล่ะ เจอทั้งแก๊งเลย ประมาณคงประเมินคนอื่นต่ำ คงประเมินคนอื่นต่ำ แล้วก็คงคิดว่าตัวเองอยู่สูง ใครก็แตะต้องไม่ได้ นะครับ อะไรก็ไม่แน่นอน ถ่อมตนไว้ดีที่สุด นะครับ อย่าแสดงอาการการเกลียดชังมันมากนะครับ นะ อ่ะ นะ สิ่งต่อไปนี้นะครับ นะครับ สามคนนี้ ผมเรียกว่าจะใช้คำไหนดี เทพบุตรเทพธิดา ผู้กอบกู้ศักดิ์ศรีคืนสู่โคกหนองนา นะครับหมายความว่า คนกลุ่มหนึ่งเขาคิดว่าเขาเป็นคนดีเขาคิดว่าเขาเป็นเทวดาจะมาสั่งสอนคนนั้นคนนี้ให้อยู่ในกรอบของกฎหมายให้อยู่ใน ความถูกต้อง ขอโทษนะฮะ ที่คุณร้องเรียนมากี่ครั้งกี่เรื่องแล้วเนี่ย มันได้อะไรหรือยัง คุณร้องเรียนอะไรแล้วมันไม่ได้ไปตามที่คุณปรารถนาน่ะแสดงว่าคุณมั่ว ใช้อคติหรือเปล่าในการร้องเรียนเขา ทีนี้ก็ให้เขาร้องเรียนคุณบ้าง อย่าโมโหอย่าโกธานะครับ และคนกลุ่มนี้นี่แหละครับ เขาบอกว่าของจริง ของจริง เจอของจริงบ้างนะ หมาสามตัวกำลังไล่กัดโจรเป็นยังไงอะนะครับ ผมเคยพูดว่านะครับคนที่ปิดหน้าทำคอนเทนต์เนี่ย หนึ่ง เป็นคนที่ ไม่สะอาด สองเป็นคนที่มีศัตรูทางธรรมชาติเยอะ สามก็คือไม่ใช่คนดี คนดีเขาชอบนำตัวเองไปสู่ในจุดต่างๆให้เขาเห็นให้ชาวบ้านเห็นว่าหน้าตาแบบนี้คนดีนะ เขาจะได้ดูโหงเฮงบางคนเขาดูโหงเฮงเป็น คุณเปิดหน้าปุ๊บเขาดูโหงเฮงเลยโอ้โหไอ้นี่ หน้าตาอย่างเงี้ย มันเกิดมาพร้อมกับ ดาวโจรหรือเปล่าหรือเกิดมาพร้อมกับ มหาเศรษฐี โหโหเฮงอย่างนี้ เป็นคนดีว่ะเขาจะได้รู้ อะไรก็ไม่รู้ปิดหน้าปิดหน้า จะหาอะไรปิดหน้า คนดีบ้านป้าเลย สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะจำหนูได้ไหมคะ จำหนูได้ไหม นี่เธอ ดูสิดูสิดูสิโอ้ยดูดู มันไม่ใช่ลูกผู้ชายดูสิมันไม่ใช่ลูกผู้ชาย กูจะดูโหเฮงมึงกูดูไม่ได้เลยอ่ะ คนดีเหลือเกิน นะ ใครสั่งใครสอน กูเห็นแต่ กองโจรเขาถือปืน แล้วเขามาแถลงปิดหน้าปิดตาเนี่ยเขาเรียกกองโจรไม่ให้ใครรู้ว่าเป็นใคร แต่คุณเป็นประชาชนคนไทย คุณมีอะไรต้องปกปิดเหรอ คุณแฟร์ ประจันหน้ากัน ใครพลาดก็ถูกดำเนินคดี ประจันหน้ากัน นักใจนักเลง ส่วนที่เหลือคุณก็แล้วแต่มันสมองแล้วแต่ความคิดแล้วแต่สติปัญญา นะ สิ่งที่ควรปิดก็คือความชั่ว ไม่ใช่ปิดหน้า ความไม่ดีน่ะปิดไว้ หรือจะเปิดความไม่ดีก็ดีครับ เราจะได้รู้ว่าเราไม่ดีอะไร นะครับเราไม่ดีอะไร แต่ธรรมชาติของมนุษย์คือจะเปิดแต่ความดี ความไม่ดีเขาก็จะปิดไว้ เหมือนภูเขาน้ำแข็ง นี่ คนคนนี้เล่นปิดทั้งหมดเลย แสดงว่าไม่มีอะไรดีโชว์อะ หน้าตาไม่ดีเหรอ มีคิ้วข้างเดียวเหรอ มีจมูกรูเดียวเหรอ หรือมีตา หรือตาบอด หรือปากแหว่ง เพดานโหว่หรืออะไรอ่ะเราจะได้รู้ อยากรู้ว่าสมองกับหน้าตาเนี่ยมัน balance กันไหม หรือคุณกลัวอะไร คือจะทำเรื่องอะไรเนี่ยจะเปิดโปงใครจะด่าใครเนี่ย กรุณาให้เขาดูหน้าตาให้เขาดูสันดานให้เขาดูที่ไปที่มาให้เขาดูประวัติคุณด้วย ไม่ใช่มาปาพูด สวัสดีค่ะจำได้ไหมคะจำได้ไหมคะจำพ่อสิ จะจำได้ไง ทีนี้มันต่อเนื่องว่าเขาคิดว่าเขาไม่มีคนรู้ทีนี้เขาก็ จะกลาง คือมันเหมือน ผมเคยยกตัวอย่างเนี่ย รายการ หน้ากากนักร้องเนี่ย เขา ให้ทายจากเสียง เสียงพูดเขาก็ดัดนะ เพราะว่าเสียงพูดจะชัด แต่เขาจะให้ดูตอนร้องเพลง ไม่ดัด คือให้เต็มเสียง แล้วก็จะต้องให้ทำทุกอย่าง ท่าทางกิริยาวาจาเนี่ย เพื่อให้คนจับไม่ได้ แต่กฎเขาคือจะต้องมาเฉลยทีหลัง ปิดหน้ามากี่ปีแล้วเนี่ย เมื่อไหร่มันจะเฉลย สวัสดีครับ ได้เวลาแล้วนะครับผม ท่านผู้ชมครับ ได้เวลาแล้วนะ เดี๋ยวเดียนจะเปิดหน้าแล้วนะครับ เดียนจะเปิดหน้าทายว่าเป็นใครเอ่ย เปิดแล้วนะ เปิดหน้ากาก